สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Bell Ksr นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับพี่เจมส์สอง
สองวาล์วครับ
สองสองวาว <laughs> นะครับผมนะตอนนี้ตอนที่ก็เคยอ่าไปร้านพี่เจมส์มาแล้วนะผมก็เดี๋ยววันนี้พี่เจมส์จะพาผมไปเซียงกงนะครับผมผมโชคดีมากที่ได้มานะปกติจะไม่มีโอกาสได้มาเลย พี่เจมส์บอกว่าเป็นเซียงกงที่ยังไงครับ
ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานครับ
ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กาฬสินธุ์อำเภอกำกำมะลาไสยเออจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างที่นั่นนะครับโอเคมาครับพี่เจมส์ตอนนี้เราถึงกันแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าชื่ออะไรครับพี่เจมส์เซียงกงเซียงกง
กามาลาไส เอ่ อร้านเฮียหมานหมานเจริญเซียงกง
ครับ อำเภอกำมะลาไสย
อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
ของเยอะไหมพี่เจมส์
ก็ ดูข้างในเลยจะรู้
ไปเดี๋ยวให้พี่เจมส์พาไปดูนะเพราะผมก็ไม่เคยมาอันนี้ดีใจมากที่พี่เจมส์บอกว่าพามา
อ่า ครับผม ครับผม
<laughs> โอ้โหเจมส์ โอ้โหพี่นี่ ถ้าคนที่แบบว่าเล่นรถเขาเรียกว่าอะไรรถเก่าหรือว่าชอบอะพี่ เห็นแล้วว้าวแน่
อ่า ว้าวแน่นอนมา
ว้าว ใช่
ใหญ่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานแล้วเนี่ย
ใหญ่ ในอีสานเลยนะพี่นะโอ้อยู่ที่กาฬสินธุ์นี่เองนะพี่
ใช่ครับ กาฬสินธุ์
นี่พวกโอ้โหนี่รถสองจังหวะ
ครับผม
คลิกอะไรนี่โอ้โหมีหมดเลยพี่เจมส์นู้นเป็นโครงโครงพวกอะไรพี่เจมส์สองจังหวะพี่
มีหมด โครงพวกอันนั้นน่าจะเป็นพวกอากิล่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
คิล่าอืม
อากิล่าพวกสติงเกอร์พวกนี้เป็นซูซูกิ
ซูซูกิอืมครับนี่ก็เป็นซากรถไอ้แบบนี้พี่เจมส์สมมติว่าถ้าเราจะซื้ออะไรนี่คือต้องถามเฮียเรื่องราคาใช่ไหม
อ่า อ่าถามเฮียถามเฮียต้องถามเฮียก่อนว่า
ครับ
อ่าจะเอาชิ้นไหนอะไรไงแล้วก็
นี่เป็นล้อมาทั้งล้อ
อ่าใช่
ครับครับ นี่คาเซ่โอ้โหตำนานทั้งนั้นเลยนี่พวกสามก้าน
อ่า อันนี้น่าจะเป็นสามก้านดิส
โอ้ สามก้านดิสนี่สามก้าน
เอ้ยนี่อินโดอินโดนี่มอเลยเนี่ย
นี่โด
อ่าใช่
นี่เลย
ได้ไหม
อู้หนักนะพี่จิมแม็กสามก้านหนักนี้เลยพี่
หนักหนัก
อู้หนักหนักหนัก
เดี๋ยวไปพบเฮีย
ฮะ
ไปพบเฮียเลยแล้วกัน
เฮียเฮียหมานใช่ไหม ครับผม เฮียเดินเนี่ยมีโอ้โหนี่เครื่องดูดิเครื่องวางกองเป็นลูกอะ ยิ่งกว่าภูเขาอะ
เยอะมาก
มีเครื่องโอ้โหนี่เครื่องสองจังหวะ เครื่องคาเซ่
มีมีทุกรุ่นอ่ะ
<laughs> นี่ท่อโหยิ่งกว่าอื้อหือ
โอ้ขอบคุณครับ
เครื่องคาเซ่
เออเครื่องคาเซ่
ของเยอะมากครับพี่ <laughs> ขออนุญาตนะครับ เฮียเจ้าของเฮีย
ครับเฮียหมาน
เฮียสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับเฮียเป็นเจ้าของที่นี่
ครับ ครับผม
ของเยอะมากครับเฮียเฮียพาเดินดูได้ไหมครับ
ครับ ได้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 
<laughs> ได้ครับ
ชมเลยเลย
อันนี้ก็เป็นพวกอ่า
พวกความดีนะ
ปั๊มไอ้พวกนี้ก็เป็นคืออะไรที่แยกออกจากรถใช่ไหมครับเฮีย
ใช่ใช่ฮะอันนี้พวกดุม
ครับผม ดุม
ครับ
ครับผม
พวกดุมหลังพวกดุมหน้ารถ
อืม ครับผมมีทุกรุ่นเลย
มีทุกรุ่น มีทุกรุ่นครับ
มีทุกรุ่น
คือเฮียครับสมมุติว่าถ้าเด็กจะเอาอะไรอย่างงี้คือแบบว่าเลือกเลย
เลือกได้เลยแล้วบางทีสั่งลูกน้องผม
อืมก็คือ
ถามราคาแล้วก็เออเอาเลยครับ
เอาเลยโอ
ครั้บผม
มีรถโอ้โหนี่ <laughs> พวกปั๊มดิสนะพี่เต็มหมดเลย
ด้านในชมได้หมดนะ
ครับครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูครับ
รีวิวด้านในได้เลยฮะ
ครับผมนี่พวกเกียร์อะไรพี่ ซี บี อาร์ ไหมครับตรงนี้ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นไหนวะไม่รู้
ไฟท้ายนี่นี่อันนี้ ที แซด ไหมเนี่ย ที แซด ไหมเนี่ยไม่ใช่
อี แซดบี อาร์ ป่ะ
โอ้โห
ไม่แน่ อง เจ อาร์ เซอร์มีหมด
โครงนี่แกขายไงครับพี่เจมส์พอเคยถามไหมไง
ต้องสอบถามที่
อ๋อที่เฮียเลยโอ้โห
เฮียเลยครับ
นี่อันนี้คือเครื่องที่แบบว่า
แยกออกแล้วใช่ครับ
ผ่าแล้ว แยกแล้วแข็งพวกสวิง อะไรพวกนี้เต็มเลยซูซูกิ
ซูซูกิ จะเป็นโซนนี้เป็นซูซูกิฮอนด้า
ครับผมนี่สกูปปี้ พวกเปลือกมัน โหนี่ก็เป็นชุดสีนะพี่เจมส์ครับ
มีเป็นกอง
โอ้โหเยอะมากเยอะมาก อืมแล้วอะไรพวกนี้พี่เจมส์เวลาซื้อเหมือนพี่เจมส์มีมีใช่ไหมเคยเอาไปไหมพี่จากที่นี่
ก็ซื้อซื้อจากเฮีย
ซื้อจากเฮียเลย
ซื้อจากเฮียเหมือนกันซื้อจากเฮียเหมือนกันเรา
ครับ อืม
ก็มาเอาที่นี่แหละ
เอาที่นี่พวกอะไรพี่กระบอก
ครับ พวกกระบอกโช้คบ้างอะไรบ้างก็หลายอย่างอ่ะพวกดุมพวก
หลายอย่าง
ล้อแล้วแต่เราจะจะซื้ออ่ะ
ครับอืม
ต้องการไหนก็เอาอันนั้น
ครับครับ อันนี้คือเครื่องที่ผ่าเป็นลูกเลยเอ้ยผ่าออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูเครื่องที่แบบยังเป็นลูกนะพี่เจมส์
ใช่ครับเดี๋ยวให้เฮียแกแนะนำเลย
ไปเดี๋ยวไปเดิน ได้ได้
มันจะง่ายกว่า
ไปเรานี่นี่คือตรงนี้เครื่องเป็นลูกก็เดี๋ยวให้เฮียพาเดินนะว่าข้างในตรงนี้มีอะไรบ้าง นะครับผมเดี๋ยวรบกวนเฮียนะครับผมเฮียพาไปเดินดูข้างในหน่อย
ฝั่งนี้ก็พวกคาร์บูเรเตอร์ครับ
คาร์บูเรเตอร์
ครับ คาร์บูเรเตอร์พวก
สองจังหวะสี่จังหวะ
สี่จังหวะก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้สองจังหวะเน้นสองจังหวะฮะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
เจแปนด้วยนี่คู่นี้ครับผม
ครับผม ส่วนนี้ก็แยกอะไรให้
ครับเฮีย
อยากได้ส่วนไหนก็แยกเอาครับ มีมีพวกไอ้นั่นต่างหากแยก
โอ้ ครับครับ
คนละโซนกัน
ครับโอ้นี่ฝาแข้งพวกโซนิก
โซนิกพวก ชิคพวก
สายพานใช่ไหมครับเฮีย
สองทีพวกสองทีพวกแดดพวกแอลมีหมดฮะ
มีหมดเลยครับครับ
ครับผม
โอ้ เฮียครับปกติถ้าเครื่องทั้งลูกแบบนี้ครับ
ก็แล้วแต่รุ่นฮะ
ก็ เยอะ
สามสี่พัน
สามสี่พัน
ครับผม
ทั้งลูกนะครับนี่
ครับผมแล้วแต่รุ่น
ร้อยสิบไอ
ครับผม
โซนิก
โซนิก ครับผมมีหลายราคาครับสองสามพันก็มี
เวฟร้อย ครับ ครับ
พันห้าก็มีฮะ
ครับผม อ๋อเฮียตรงนี้จะเป็นส่วนของการรื้อใช่ไหมครับ
ใช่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 หรือเราก็มี number run เลขเหมือนกัน
ครับ
เลขที่เข้าระบบบัญชี
ครับผมโอ้โห
มีแผนกเบอร์สี่เบอร์สองเบอร์หนึ่ง
เบอร์สอง
เบอร์สามเบอร์ห้าคนละฝั่งคนละโซนกันนะ
ครับ
ครับผม
อืม พอดีพอดีอยู่ภาคใต้ไม่มีครับเฮียแบบนี้
ครับผม ส่วนส่วนพวกนี้ก็พวกเครื่องท้ายข้อเหวี่ยงครับแล้วแต่รุ่นครับ
<laughs> นี่ ครับ ครับ
มีมี
โอ้โหนี่ข้อนี่มันกองทัพ
รุ่นใครรุ่นมัน ครับผม
โคตรโคตรข้อเลยครับตรงนี้
อันนี้ข้อมีโอ
ครับผม
ส่วนพวกคลิกก็อยู่คนละฝั่งครับอันนี้เสื้อฝา
ครับอันนี้เฮียที่ใส่ถุงคืออะไรครับ
ชุดเฟืองท้ายฮะ
อ๋อคือต้องเป็นซุดของมันเป็นชุดของมันใช่ไหมครับอืม
ครับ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  ชุดเฟืองท้าย
ครับเฮีย
อันนี้ปั๊มดีดครับแยกคนละโซน
นี่พวก ท่อนหัว
ครับผมปั๊มดีดพวกการฟงการไฟ
สเตอร์
ส่วนนี้คือพวกอะไรเวฟร้อยสิบไอร้อยยี่สิบห้าไอ
พวก
คนละโซนกันฮะ
คลัตใช่ไหมครับเฮียอ๋อคือเฮียจะแยกหมดเลย
แยกแยกโซนแยกโซนอะไรก็แยกโซนกันฮะ
ครับผม ครับผม
ครับผม
นี่เป็นพวกชุดคลัต
ครับผม
คลัตชุดหน้าคลัตชุดหลังโอ้โห
ครับผม
โคตรเยอะเลยครับเฮีย
ครับครับครับอันนี้คือเสื้อฝาครับ
เสื้อฝา
เสื้อฝาแล้วแต่รุ่นฮะ
แล้วแต่รุ่น
รวมรุ่นเลย
ครับ
ครับผม
สองจังหวะสี่จังหวะ
ครับ
ใช่ไหมครับ อืมหัวอันนี้อะไรครับเฮียพวกมีโอไหมพวก
อันนี้เสื้อเสื้อฝาอ่ารถสี่จังหวะครับ
จังหวะครับ
พวกสแมัชพวก คาศอกคาเซ่ทุกรุ่นฮะ
อืม โหคาเซ่
ครับผม
โอ้นี่ชุดโอ้เฮียมีชุดไฟด้วยครับ
ฝั่งนี้แยก ครับชุด
โอ้นี่ชุดไฟชุดไฟ
ชุดสายไฟ
ชุดไฟเมน โอ้เยอะมาก ไปดูเดินดูต่อครับ นี่ก็พวกฝาครอบสายพาน
ครับผมตัวนี้พวกรื้อเศษโลปิเนียมแยกขายต่างหาก
ครับผม ครับ ครับผม
แยกโลปิเนียมแยกขาย ชั่งกิโลส่วนพวกนี้มันมันใช้ไม่ได้แล้วต้องแยกกิโลครับ
ครับ ครับผม
แยกชั่งกิโล
ครับ
ครับ
อืมนี่ก็เป็นพวกดุมดุมใช่ไหมครับเฮีย
นี่พวกเครื่อง ครับดุมดุม
ดุมเครื่อง ยามาฮ่า มีหมดเลย งานเยอะไหมครับเฮียทุกวัน
เยอะครับ
เยอะปกตินี่เปิดกี่โมงครับเฮียตั้งแต่เช้า
เปิดสองโมงฮะเปิดสองโมงเช้า ถึงหกโมงเย็นฮะ
สองโมงสองโมงเช้า
ครับถึงหกโมงเย็น
หกโมงเย็น
ครับผม
โอ้โห
ครับผม
หนักนะครับ
ครับ ส่วนนี้ก็แยกอะไรบางส่วนฮะ
ครับ
แยกพวกทองแดง
ทองแดง
ครับผม
ครับผม
พวกที่ของที่ใช้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องแยกรีไซเคิลใหม่
ครับครับ
ครับผมเข้าโรงงานรีไซเคิล อันนี้โลบิเนียม
อลูมิเนียม พวกฝาแกงพวกดุมใช่ไหมครับเฮีย
ครับ
อืมนี่ก็ส่วนข้างในส่วนที่แบบว่ากองอยู่ตรงนั้นคือเป็นอะไรบ้างครับเฮีย
คือเป็นอะไรแล้วก็ตัวไหนใช้ไม่ได้แล้วก็ ชั่งกิโลฮะ
ชั่งกิโล
ครับผม
ครับผมอืมนี่เราจะเห็นพวกชุดสีเนี่ยโครงอะไรไหมครับเฮีย
ครับผมส่วนมากของที่ของที่ไม่ได้ใช้แล้วครับ
ครับผม
นำมาทำใหม่
เอามาทำใหม่
รีไซเคิลใหม่
รีไซเคิลด้วย
ครับผม
โห ดีมากครับพี่
ครับ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพาไปเดินดูได้ไหมครับตรงนั้น
ครับครับได้ครับ
ตรงนี้ก็จะรถก็ยังเป็นคันก็ยังมีใช่ไหมครับเฮีย
ครับส่วนมากประมูลโรงพักมาฮะประมูลประมูลโรงพักมา
อ๋อประมูลโรงพักมา นี่ถ้าสมมุติมีคนแบบว่าเฮียครับผมขอซื้อคันนึงเป็นคันนี้เฮียขายไหมครับอ๋อขายเหมือนกัน
ได้ได้ได้ฮะ ขายได้ ก็แล้วแต่จะเลือกเอาครับเลือกเอาส่วนไหนได้หมดฮะ
ครับผม ครับอากิล่า
ทั้งออนไลน์ทั้งเข้ามาที่ร้านได้เลยฮะส่งออนไลน์
อืมส่งออนไลน์ด้วย
ครับผม
โอ้โหเฮียโคตรเฮียทันสมัยมาก
ครับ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 
<laughs> สุดยอดครับเฮีย อันนี้ก็จะเป็นโครงรถพวกอะไรครับเฮีย
โครงโครงรถพวกอาจิล่าฮะอาจิล่า
อากิล่าสองจังหวะ
ครับผม
นะครับผม โห
ตัวไหนใช้ไม่ได้เราก็ตัวไหนก็เป็นอะไรเราก็ต้องแยกไว้
แยกไว้
ครับผม
นะครับผม แล้วก็จะเป็นเครื่อง เครื่องตรงนี้ก็ก็มีใช่ไหมครับเฮีย
ครับผม
อันนี้ก็รถลังเป็นคันอยู่
อันนี้สองจังหวะครับ
แบต
พวกนี้รถบริษัทเหมามาจากบริษัทฮะ
ครับ
เหมามาจากบริษัท
อืมครับผมนี่ก็จะเป็นเครื่องเป็นลูก
ครับผม
อันนี้เป็นเครื่องพวกอะไรครับเฮียตอน
พวกอาจิล่าฮะ
เอาอากิล่า
อ่า
เป็นเสื้อลมนะครับ
ครับผมเสื้อลมครับ
โอ้โหนี่กองทัพสองจังหวะหมดเลย
ครับผม
วันนี้ก็จะเป็นพวกเบาะ
พวกเบาะพวก เรือนไม้
<laughs> เป็นไม้
ตัวไหนตัวไหนใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องเอาไปรีไซเคิลแกะ
ครับ ครับผม
ทำเป็นเศษเหล็กเศษโลมิเนียมฮะ
เสร็จอลูมิเนียม
ทองดงทองแดงฮะ
ครับผม โอ้โหเบาะนี่กองทัพเบาะเลย
ครับผม
อันนั้นพวกอะไรครับเฮียยูบ็อก
อยู่บล็อกครับ
กล่อง
แล้วแต่ลูกค้าจะชอบ อยากได้รุ่นไหนเอาเลย
ชอบชอบ ครับผม อัลฟาอะไรโหตรงนู้นก็ยังมีอีกครับเฮีย
ครับผม
เดินไหวไหมเนี่ย <laughs> อ๋อนี่รถยังเป็นคัน
ครับผม
ซูซูกิสติงเกอร์โอ้
สติงเกอร์
ตำนานเลยครับเฮีย
รถตำนาน
โอ้โหตำนานมาก
พวกดีมพวกอาร์ซีพวกสองจังหวะอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ยามาฮ่ามีหมดเลย
อันนั้นพวกโชคหน้า
โอ้นี่ก็เป็นโครง ครับครับนี่ก็เป็นโครงใช่ไหมครับเฮียอันนี้
โครงไว้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นโครงพวกสี่จังหวะไหมครับ
สี่จังหวะสองจังหวะ
ครับผมโอ้ เฮียครับ
อันนี้โชค
โอ้
โชคมันมีพวก ซี แซด พวกเอ็นพวก
ว้าวเลย
เค อาร์ ครับผม
อืม
เค อง เค อาร์
นี่ มาคือทั้งแกนครับทั้งแผงคอครับเฮียนะ
ใช่ฮะ
โอ้
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอา
ครับ เยอะมาก
ครับผม
เยอะมากตรงนี้ยังมีอีก
มีครับ
ครับเดินกันเหนื่อย
อันนี้ชุดสีเวลาเวลาเขาจะเอาชุดสีก็เลือกเอาฮะ
ครับ
ให้ให้ช่างผมเลือกให้
ให้ช่างเลือกให้
ครับผม
ก็คือจะมาเป็นเป็นชิ้นใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
เป็นชิ้นเป็นชิ้น โอเคครับ แล้วสมมุติว่าเฮียครับถ้าอ่ามีคนสนใจจะเข้ามาที่นี่ครับเฮียอยู่ที่ไหนครับเฮียช่วยบอก
อ่ะ อยู่
สถานที่หน่อยครับ
อ่าอยู่อำเภอกำมะลาไสยครับจังหวัดกาฬสินธุ์ตำบลหนองแปนนะ
ตำบล ตำบล หนองแปน
ครับผม
แล้วเฮียบอกว่าส่งออนไลน์ด้วย
ส่งออนไลน์ด้วยครับ
เฮียเล่น Facebook ไหมครับ
Facebook ก็หมานเจริญเชียงกงฮะ
ภาษาไทยเลย
ภาษาไทยเลยฮะ
อืมก็คือ
ไอ ดีไลน์ก็สมานภาษาอังกฤษนะฮะ
สมานภาษา อังกฤษ
S A M A N ศูนย์แปดห้าฮะ ไอดีไลน์
ศูนย์แปดห้าโอ้โห
ครับผม
เฮียน่ารักมาก
เบอร์โทรก็
<laughs> ครับ ครับเบอร์
ศูนย์แปดห้า ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สองเก้าเจ็ดฮะ
อืมครับผมก็คืออ่ะถ้าให้ชัวร์คือว่าให้เข้ามาเดินเลือก
ครับผม เดินเลือกก็ได้ครับออนไลน์ก็ได้ส่งทางเฟซทางนั้นได้หมด
ได้หมดเลย
ได้ได้ได้ครับ
ได้ครับโอเคนะน่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยว
ครับ
อ๋อนี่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 เขาเรียกว่า ประมาณนี้อ่าโอเคนี่ก็เป็นนามบัตรของเฮียนะครับประมาณนี้เดียเฮียครับขอบคุณมากครับที่พาพาเดิน
ก็ ครับครับครับ
ครับผมครับผมอ่ะครับผมก็เฮียไปทำงานต่อนะเดี๋ยวผมพาเดินดูต่อตรงนี้ก็จะมีพวกชุดสีแข็ง นะครับผม คือเอาง่ายๆครับถ้าใครสนใจนะผมผมแนะนำให้เข้ามาที่อ่าที่เซียงกงดีกว่านะเพราะเราจะได้เลือกแบบ คือมันจะทั่วถึงกว่านะผมแต่ว่าถ้าใครอยู่ไกลเนี่ยก็ติดต่อเหมือนเหมือนที่ที่เฮียบอกไปเมื่อกี้นะครับก็เฮียก็เล่นเฟซเหมือนกันเล่นไลน์ด้วยโทรก็ได้ นะครับผม เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมหน้าก็น่าจะพาดูประมาณเท่านี้นะครับ เนี่ยพวกขอบล้อนุ่นรถพวกปีเก่า เนี่ยสองจังหวะ เอ็น เอส อาร์ ด้วย เอ็น เอส อาร์ นั่น นะครับผมประมาณนี้แล้วกัน อ่ะนะครับผม ประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมไว้เพียงเท่านี้ครับก็ฝากเซียงกงของเฮียหมานด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ